ครับผมมื้อนี้นะครับกามาทดลองก่อนส่งครับผมสกิดหกหน้านะครับผมสกิดหกหน้าสามตัวโต๊ดสามเมตรโต๊ดลูกขนาดห้าหนครับลูกค้าสั่งมาแล้วนะครับ นี่เนาะ เพิ่งเขาไม่เซ็ตนิ้วๆนะครับผม มาลองเบิ้งนะครับผมเดี๋ยวเขย่าให้เบิ้งนะครับผมฝาอยู่ใส่ฝาฝา ฝาอยู่ไหนลูกพ่อกุ๊กกุ๊กกุ๊กอ่ามาลองเบิ้งครับ นี่เนาะ อ่าครับ คือลองเบิ้งนะครับผม อ่าหกนะครับผม หกสอง หกสี่สองครับหก หกสองสี่ นะครับสามเมตรต้น special นะครับ อ่าลองเบิ้งครับผม เอี่ยว เอี่ยวสาม เอี่ยวสามห้า นะครับ เป๊ะ หก เอี่ยว หกเอี่ยวสอง นะครับ ประมาณนี้ครับผมสามตัวโต๊ดสามเมตรโต๊ดนะครับใส่ได้อยู่แล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดไม่เสร็จ new new นะครับ new new ยังไม่ขัดยังไม่ล้างยังไม่เสร็จเลยครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นส่งให้ครับ ประมาณนี้ครับผม